มีเรื่องหนึ่งที่ผมต้องพูดในตอนนี้ ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญมาก เมื่อวันนี้วันที่ สิบห้า มิถุนายน เวลา สิบสามนาฬิกา นายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ได้แถลงข่าวนักกีฬาทีมชาติไทย พบว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า ซึ่งเป็นนักตบสาวทีมชาติไทย ที่เดินทางเข้าร่วมแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสอง ในสนามแรกที่ประเทศตุรกี และพวกเขาได้เดินทางต่อไปแข่งขันในสนามที่สองที่ประเทศฟิลิปปินส์ ระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบเก้า มิถุนายน แต่ว่าก่อนเกมการแข่งขันในสัปดาห์ที่สอง นักกีฬาทีมชาติไทย ที่ตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วย อาร์ ที พี ซี อาร์ มีผลเป็นบวกทั้งหมด สี่ คน ทางด้านนายสมพรกล่าวว่า นักกีฬาทีมชาติไทยที่อยู่ประเทศฟิลิปปินส์พวกเขาตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า ถึง สี่ คน ประกอบด้วยปิยนุชแป้นน้อย สุทัตตาเชื้อวุหลิม วัชริยานนท์แจม และสุภัตตาไพโรจน์ ซึ่งทางฝ่ายจัดการแข่งขันเลยต้องตรวจทุกคนในทีมเพิ่มเติม แต่ยังไม่พบเชื้อ และพอทราบข่าวว่านักกีฬาในตำแหน่งตัวรับอิสระติดเชื้อโควิด เราจึงได้ส่งณัฐพรสนิทกลาง เพื่อเดินทางไปสมทบกับทีมในก่อนหน้านี้ และคาดว่าปิยนุชแป้นน้อย ที่ติดเชื้อชุดแรกจะหายทัน และสามารถลงแข่งขันได้ในวันที่ สิบเก้า มิถุนายนนี้ โดยหลังจากจบการแข่งขันที่เราเอาชนะแคนาดา สามต่อศูนย์ เซต นักกีฬาเรามีอาการไม่สบาย จึงได้ทำการตรวจเชื้ออีกครั้ง และพบว่านักกีฬาอีกสี่คนประกอบด้วย ศศิภพร จันวิสูตร ณัฐนิชาใจแสน ทิชกรบุญเลิศ หัตถยามุงสุข มีผลเป็นบวก ซึ่งตอนนี้ทางสมาคมได้ส่งรายชื่อนักกีฬาที่อยู่ซ้อมในเมืองไทย เพื่อเดินทางไปสมทบอีกห้าคน เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาดังกล่าว โดยทั้งห้าคนประกอบด้วย วิภาวีศรีทอง จรัสพรมนศักดิ์ กานิกาทิพโชติ ชิชยาบุญเลิศ และคัตลีปิสุวรรณ โดยเราหวังว่านักกีฬาที่เหลืออยู่จะไม่เป็นอะไรกันนะครับ ขอให้ปาฏิหาริย์มีจริงครับ